สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยบ่ายนะครับ หุ้นไทยบ่ายของวันที่สามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับสำหรับหุ้นไทยนะครับจะมีมาลงให้วันละ สี่คลิปสี่รอบนะครับหุ้นไทยเช้าหุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยบ่ายหุ้นไทยเย็นนะครับสำหรับหุ้นไทยเช้าก็ออกไปแล้วผ่านไปแล้วหุ้นไทยเที่ยงก็ออกไปแล้วผ่านไปแล้วนะครับ ก็เข้านะ เข้านะครับเข้ามาแปดสองกับสองศูนย์นะครับอืม ให้หนึ่งสองสามไปเน้นที่หนึ่งกับสามมาสองเห็นไหมตัวตัวรองจะชอบมาอ่าตัวรองจะชอบมาเพราะฉะนั้นให้เพ่งเลงรอบตัวรองนะครับเป็นหลักนะประมาณนี้มันจะชอบหนีสมมติว่าเน้นตรงนี้ตรงนี้มันจะหนีมาตรงนี้เพราะว่าคนแห่กันมาดูตรงนี้เยอะอ่ามาเอาตรงนี้เยอะมันก็เลยหลบมาตรงนี้เพราะฉะนั้นให้ อืม ให้ให้มองตัวรองนะครับอ่าประมาณนี้นะอ่าขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะแนวทางก็มาวาง เลขให้ท่านได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับขอขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับ มั่งคั่งมั่งมีนะครับทวีทรัพย์นะครับ ทวีโชค ทวีสุขนะครับ คุณพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับที่อยู่ข้างหลังอาจารย์คุณพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีสุขภาพแข็งแรงเป็นหลักนะครับประมาณนี้นะครับ เอามาชมกันเลยนะครับว่า หุ้นไทยบ่ายมีอะไรบ้างอ่ายังไม่ได้ลงอะไรเลย แป๊บหนึ่ง หุ้นไทยบ่าย เด่น เก้ากับศูนย์นะครับ ลอง หนึ่งนะครับอ่าเห็นไหม ให้มองหนึ่งตัวรองก่อนนะครับอ่าชนชอบก็จัดไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมนะครับเด่น บนนะครับบนอย่างเดียวนะครับอันนี้นะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ ขอเน้นที่แปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับบนเท่านั้นนะครับอันนี้นะ มาล่างก็ช่างมันอะไรเงี้ยเราจะกันล่างด้วยก็ได้เผื่อมันมาอ่าแบบรอบที่แล้วมาสองบนสองล่างเลยประมาณนี้ อืมประมาณนี้นะครับ ส่วนคู่เจาะนะครับ คู่เจาะเก้าสามสามเก้าเก้าสี่สี่เก้าเก้าห้าห้าเก้าเก้า หกหกเก้านะครับ ส่วนศูนย์ก็สามศูนย์ศูนย์สามสี่ศูนย์ศูนย์สี่ห้าศูนย์ศูนย์ห้าหกศูนย์ศูนย์หกนะครับ อืมสายรูด หรือเอาวินเอาวินเนาะเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ หกห้าสี่สาม นะครับวินนะอันนี้วินนะ วินกันนะครับ ส่วนสายรูดนะครับรูดก็ รูดบนล่างนะเก้ากับศูนย์นะครับ หรือใครชอบ หนึ่งก็จัดไปนะครับตามนี้เลยอ่าครับ มีอะไรบ้างน่าสนใจมาดูสิ เก้ากับศูนย์นะครับเด่นนะรูดเลยก็ได้ส่วนใครชอบหนึ่งก็จัดไป อันนี้คือบนนะครับบนนะ แปดเก้าศูนย์หนึ่งใจชอบชอบ เก้าศูนย์ เนี่ยเก้าศูนย์หนึ่งประมาณนี้ ส่วน ส่วน นี้นะครับ ชอบส่วนตัวนะอันนี้นะครับ อ่าใครชอบตรงไหนก็จัดไปตามนี้ อ่าตามนี้นะครับ อันนี้คือสายรูดนะเก้ากับศูนย์นะครับประมาณนี้นะครับอ่าอันนี้วินอย่าลืมล่ะวินให้มองวินด้วย อย่าไปเล่นทุกอย่างนะครับให้เล่นลงทุนแค่อันใดอันหนึ่งนะครับตัดสินใจอันใดอันหนึ่งนะมันจะขาดทุนนะ ถึงแม้ว่าถูกอะไรเงี้ยรูดก็เหมือนกันเก้าศูนย์หนึ่งอย่าไปรูดสามตัวบนล่างขาดทุนแน่นอนถึงแม้ว่าจะมา ก็เถอะนะครับประมาณนี้นะ ไทยบ่ายนะครับพบกันใหม่นะครับหุ้นไทยเย็นนะครับ สำหรับรอบบ่ายก็มีเท่านี้เท่านี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆเฮงๆนะครับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับสวัสดีครับ